สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับผมก็มาพบกันในช่วงเย็นนะครับวันเสาร์นะครับวันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนตั้งแต่เช้าแล้วครับผมตั้งแต่เช้าเราก็จัดไปให้1ชุดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่เช่าบูชากันไปนะครับผมในช่วงเย็นๆแบบนี้ครับผมสำหรับท่านที่ว่างเว้นภารกิจต่างๆก็มารับชมรับฟังนะครับผมกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับวันนี้เราก็มีเหมือนเดิมครับวัตถุมงคลเก่าใหม่ค้าเขากันไปเหรียญคณาจารย์ต่างๆบ้างนะครับผม มีมาแบ่งปันกันนะครับผมโดยช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับผมเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับส่งผ่านไปรษณีย์ไทยรวดเร็วทันใจของถึงมือท่านค่อยชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยนะครับผมสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 087-572-8906 น้องแก้ว standby รอรับสายหรือจะทัก ID Line ครับ 0875728906 นะครับเน้นย้ำกันทุกๆ EP นะครับ พระเครื่องเครื่องรางวัตถุมงคลต่างๆนะครับผมเป็นลักษณะพระเช่าเหมารวมนะครับต่างที่มาต่างวาระนะครับผมทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างนะครับเลยอยากจะฝากทุกท่านครับดูให้ชอบนะครับดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการนะครับจะโทรหรือจะทัก ID Line ขอภาพเพิ่มเติมจุดไหนมุมไหนละเอียดอย่างไรเรายินดีตอบคำถามทุกช่องทางนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้รับตรงไปตามที่ลูกค้าต้องการด้วยนะครับมาดูเหรียญแรกเลยครับผมนี่นะครับห่างหายไปนานที่ไม่ได้เจอนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นี่วัดเชิงเลนหลังเรียบ นะครับผม นี่ เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับหลังมีจานเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับผมเหรียญเก่าหลวงปู่ไข่นี่ก็เป็นสุดยอดเกจิอาจารย์แล้วก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนานๆจะเจอนะครับผมนี่ก็ไม่ได้เจอนานแล้วนะครับเหรียญนี้ก็จะ หิ่งๆบ้านๆหน่อยนะครับผมเหรียญจะลื่นๆนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเจ้าของก็น่าจะคล้องใช้กันมานะครับแต่ยังเห็นนะครับผมผิวหิ้งเป็นธรรมชาติสวยเดิมอยู่นะครับนี่ ความคมความอะไรก็ยังมีให้เห็นนะครับผมนี่เหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหลังเรียบมีจานเดี๋ยวผมให้ดูนี่ เห็นไหมครับนี่นะครับดูรอยจานครับผมเห็นอยู่นะครับนี่นะครับเป็นแถว นี่นะครับรอยจานนี่รอยจานเป็นแถวนี้นะครับนี่นะครับผม นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน นี่ห่วงเชื่อมเก่าๆสวยๆครับผมเหรียญนี้ขอ800 บาทครับผมเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน800หลังมีรอยจานนะครับ800ลื่นๆเลยนะครับผมจับสัมผัสนะครับมีการใช้งานนะครับต่อไปครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมนี่นะครับเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่าอันนี้น่าจะเป็นเหรียญสร้างย้อนที่ระลึกนะครับ สวยๆครับผมแต่ดูคมสวยคมมากดูครับผมดูรายละเอียดดูเส้นคมๆครับผิวเดิมๆครับผมนี่นะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมสวยๆครับแบบนี้ นะครับผมนี่นะครับเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงวงเล็บองค์เก่านะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นสร้างที่ระลึกถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เหรียญนี้เอา700บาทครับผมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนี่สวยๆครับผมคมๆเดิมๆครับ700บาทนะครับ ถัดต่อมาเป็นเหรียญเก่านะครับผมพระครูลุ่งวัดท่ากระบือนะครับเลี่ยมจับขอบเงินเก่าๆนี่นะครับผมเหรียญพระครูลุ่งนะครับ นี่นะครับผมพระครูลุ่ง วัดท่ากระบือนี่นะครับแบบนี้เลย นี่นะครับผมเป็นเหรียญเก่าจับขอบเงินนะครับผมผิวหิ่งๆหน่อยแต่ก็ยังพอมีให้เห็นนะครับสึกบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยตามธรรมชาติเนื่องจากว่าเจ้าของเขาผ่านการใช้งานมาดูกรอบครับผมกรอบยังแบบ ยัง สึกๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับดูหน้าเกลียวยังรู้สึกสึกๆนี่นะครับเลี่ยมเก่าๆนะครับจับขอบเงินนะครับพระครูลุ่งวัดท่ากระบือ นี่เป็นเหรียญเก่าด้านหลังยังคมอยู่นะครับนี่นะครับ เลี่ยมอาจจะไม่ได้เรียบร้อยสวยงามนะครับอันนี้เป็นงานเลี่ยมจับขอบเก่าแบบโบราณนะครับผม นี่นะครับผมเอา 1,000 บาทครับผมสวยเดิมพระครูลุ่งนานๆเจอครับ 1,000 บาท ต่อมานะครับผมเป็น เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมโอ้โหสวยมากเหรียญนี้สวยจริงๆครับดูครับสวยคม นี่นะครับขออภัยด้วยนะครับวันนี้วันหยุดช่วงเย็นละเด็กๆก็อยู่บ้านด้วยอะไรด้วยนะครับนี่ดูผิวครับผมผิวสวยมากครับนี่สะท้อนแสงไฟสวยๆเลยครับผมเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่ต่อโค้ดชัดเจนนี่เห็นไหมครับนี่นะครับโค้ด ดูหน้าตาคมชัดนะครับผมจมูกสวยๆเลยครับผมเหรียญหยดน้ำไซส์กำลังน่ารักครับผมแบบนี้หน้าเลี่ยมคล้องมากนะครับผมเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิม สวยๆครับผม ปี 2518 เนี่ยดูครับดูผิวครับผมเดิมๆคมๆเลยครับเหรียญนี้ หยดน้ำหลวงปู่ทิมสวยๆนานๆเจอแบบนี้ขอ800 บาทครับผม800 บาทหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ต่อมาครับผมเป็นเหรียญดอกบัวคู่นี่หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดูปลุกเสกไว้ปี 20 นะครับออกวัดสแกหลวงปู่ดูนะครับผมเขาเรียกกันเหรียญดอกบัวคู่หมายความว่าเนี่ยครับเขาจะมีช่อดอกบัวสองฝั่งเห็นไหมครับคู่กันนี่นะครับแล้วเหรียญสวยมากดูหน้าตาคมชัดนะครับผมเม็ดตาคมๆนี่รายละเอียดของเหรียญชัดเจนมากครับดูครับผม ผิวสวยๆครับเดิมๆนี่ดูครับคมชัดจริงๆครับผม เหรียญนี้ขอ800 บาทครับผม เหรียญดอกบัวคู่ที่เขาเรียกกันนะครับผมปี 20 นะครับผมหลวงปู่ดูวัดสแกปลุกเสกและสร้างนะครับปี 20 ครับ800 บาทสวยๆครับ นี่เดิมๆเลยนะครับผม800 ขอภาพเพิ่มเติมมาได้นะครับเหรียญเนื้ออัปปะก้าเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วปี 19 นี่ต่อโค้ดสองตัวเลยโค้ดเบิ้ลแบบนี้สวยๆนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับอัปปาก้าสวยๆครับผม นี่นะครับเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับปี 19 เนื้ออัปปาก้าหรือต่อโค้ดครับผมนี่ต่อโค้ด2ตัวชัดเจน นี่เส้นคมๆผิวเดิมๆครับผมเนื้ออัปปาก้าพระปิดตา เหรียญนี้เอา700ครับผมเนื้ออัปปาก้าปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ
ไปหมดอีกแล้ว
นี่นะครับผม700 บาท700ด้านหลังยันแบบนี้นะครับผมนี่ ที่นูนๆดุ้งๆออกมา2จุดอย่างนี้คือการของการต่อโค้ดที่ทะลุมาด้านหลังนะครับผม นี่นะครับ700 บาทครับสวยๆนานๆจะเจอครับปิดตาหลวงพ่อแก้ว ต่อมาครับผมเป็นเหรียญ ทองแดงกระไหลทองหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆเหรียญนี้สวยมากครับผมดูขอบครับผมชัดเจนมากดูครับสวยๆเลยครับผมนี่ เหรียญทองแดงกระไหลทองสวยๆเหรียญเก่านะครับห่วงเชื่อม ผมให้ดูหน้าตาหลวงพ่อชมชัดมากนะครับเหรียญนี้ถือว่าจัดว่าเป็นเหรียญสวยเลย ห่วงเชื่อมนะครับ เชื่อมทั้งห่วงและหูนะครับผมถ้าเป็นงานเก่าๆเขาจะเชื่อมหมด นี่นะครับผมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นานๆจะเจอครับเหรียญกระไหลทองสวยๆแบบนี้นะครับขอ 1,000 บาทครับผม 1,000 บาทนะครับผมนี่สวยๆหลังยันแบบนี้ครับ เม็ดไข่ปลาคมๆเด้งๆนะครับผมสวยเดิมมากครับเหรียญนี้นะครับ อาจจะมี สึกๆบ้างนิดหน่อยตามธรรมชาตินะครับเป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมเห็นไหมครับนี่ครับเชื่อมทั้งหูและห่วงนี่สวยๆนะครับกระไหลทองหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า 1,000 บาทครับผมขอภาพเพิ่มเติมกันมาได้ แล้วต่อมาเป็นเหรียญ พระพุทธรูปวัดชโยหลวงพ่อโตนี่นะครับเหรียญเก่าหลวงพ่อโต วัดชโยนะครับนี่สวยๆครับผม นี่นะครับผมเหรียญนี้เอา500 บาทครับผมแบ่งปันกัน นี่นะครับเหรียญพระพุทธรูปวัดชโย500นะครับผมผิวเปิดบ้างนิดหน่อยหน้าตาคิ้วจมูกปากลำตัวบ้างแบบนี้นะครับผมเอา500 บาทพอครับผม ด้านหลังก็จะหิ่งๆเลอะๆหน่อยนะครับแบ่งปันครับเผื่อใครอยากได้ไว้บูชาเอา500 บาทพอครับ เหรียญนะครับหลวงพ่อโตนะครับวัดชโย อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับอันนี้เนื้อทองแดงรุ่นขวัญถุงคู่นะครับเนี่ยนะครับผมนี่ ปี 43นะครับผมนี่ขาขายครับผมหลวงปู่หมุนนะครับ ชื่อดีนามมงคลลูกศิษย์ลูกหามากมายครับผมนี่แล้วต่อโค้ดชัดเจนนี่เห็นไหมครับ นี่หลวงปู่หมุนนะครับผม ขวัญถุงเขาเรียกว่าถุงคู่นะครับถุงเงินถุงทองแบบนี้นะครับผมนี่สวยๆครับต่อโค้ดชัดๆหน้าตาคมชัดนะครับหลวงปู่หมุนสุดยอดเกจิอาจารย์ภาคอีสานนะครับผมนี่ รวยรวย9999นะครับผมนี่นะครับปี 2543 เนื้อทองแดงสวยๆเลยครับผมนี่ผิวเดิมๆครับแบบนี้เลย นี่นะครับผม รุ่น ขวัญถุงคู่แบบนี้นะครับรวยๆ หลวงปู่หมุนนะครับเหรียญนี้เอา700 บาทครับผมสวยๆครับ700 บาทนี่ดูผิวครับองค์จริงผิวนี้เลยครับผมเนื้อทองแดงแบบนี้เลยครับสวยๆเลย700 บาท เหรียญขวัญถุงเหมือนกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับแต่เป็นขวัญถุงหลวงพ่อเงินนี่นะครับผม เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะครับเอานี้เอาใจสายค้าขายนะครับผมเมตตาค้าขายนี่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเหรียญขวัญถุงปี15นี่นะครับผมจมูกสัมผัสนิดนึงเม็ดตุงเม็ดตาคมชัดนะครับนี่ เนื้อกระไหลทองนะครับผม ทองแดงกระไหลทองนะครับผิวก็อาจจะมี เปิดบ้างอะไรบ้างนะครับตามธรรมชาตินะครับพระปี15สายค้าขายไม่ควรพลาดนะครับพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหรียญขวัญถุง ชื่อดีนามมงคลหลวงพ่อเงินนะครับนี่ ดูครับเส้นคมๆนะครับนี่นะครับ เหรียญขวัญถุงขอ 1,000 บาทครับผมนี่นะครับเหรียญละ 1,000 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับสวยมากนะครับนี่เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินปี15 1,000 บาทครับ แต่ถ้าจะบูชาคู่หลวงพ่อเงินหลวงปู่หมุนเดี๋ยวผมลดพิเศษให้นะครับก็ทักเข้ามานะครับเผื่ออยากได้ไปคู่กันนะครับผมต่อไปครับผมเป็นเหรียญเลี่ยมวินเทจหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงนะครับปี03เนี่ยสวยๆเลยนะครับผมเลี่ยมวินเทจ งานเลี่ยมวินเทจแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับไปทำใหม่มี250ถึง300นะครับแต่นี้เจ้าของเขาเลี่ยมไว้แล้วนี่ ดูครับผมดูความคมนี่นะครับหน้าตาคมชัดผิวหิ่งๆนิดนึงนะครับก็อาจจะมีเปิดบ้างอะไรบ้างก็บ้านๆเลยนะครับผม นี่นะครับปี03ดูตรงนี้ เลื่อนเลนแต่มันจะมองทะแยงมุมมือยากข้างยากมากเลยเพราะช่วงนี้เป็นช่วงนี่นะครับนี่นะครับแต่เห็นอยู่นะครับนี่นะครับปี03คมๆ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาดีกว่าครับผมจะให้ดูพศแต่พอดีว่าเป็นช่วงโค้งนะครับเลนส์มันก็เลยจะมองยากนี่ดูเส้นคมๆของเหรียญนะครับผมหน้าตาจมูกโหคมชัดมาก หลวงพ่อแดงนะครับเหรียญนี้ขอ800 บาทครับผมเฉพาะค่าเลี่ยมก็ 200-300 แล้วนะครับไม่ต้องไปเลี่ยมเองเลยครับพร้อมของเลยเอา800แบ่งปัน800 บาทนะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงสวยๆครับเดิมๆจมูกโด่งๆหน้าตาคมๆ800นะครับผมต่อมาเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับผม หลังยันนี่นะครับเหรียญกลมหลวงพ่อกวยหลังยันแล้วก็อันนี้นะครับผมได้มาแบบมีจานด้วยนี่เห็นไหมครับนี่ จานคมๆครับผม หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนี่ดูรอยจานคมๆครับหน้าตาคมชัดนี่ไหมครับมีจานทั้งหมด 3.1 2 แล้วก็ 3 ด้านล่างอีกจุดหนึ่งนะครับก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับผม นี่แต่ผมไม่มั่นใจว่าใช่รอยจานของหลวงพ่อไหมหรือว่าอย่างไรนะครับก็ลองดูนะครับผมแต่ดูเก่าดีนะครับผมนี่ได้มาแบบนี้เลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยเหรียญนี้มีรอยจานขอ900 บาทครับผม900 บาทนะครับ เลี่ยมวินเทจเก่าๆครับผมนี่นะครับ สวยๆเลยครับผมเพราะว่าเขาน่าจะเลี่ยมเก็บไว้นานก็เลยพระอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับผมดูจากการเลี่ยมดูจากอะไรละ เอา900 บาทครับผมแบ่งปันกัน900นะครับต่อมาครับผมนี่เหรียญเก่า หลวงปู่เอี่ยมนี่นะครับผมเลี่ยมวินเทจเก่าๆแล้วเป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนะครับเนี่ย ดูครับผม เลี่ยมวินเทจกระไหลทองสวยๆแบบนี้นานๆเจอครับผิวอาจจะดูไม่ค่อย เรียบเนียนนะครับแต่บ่งบอกถึงความเก่าคราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมและดูงานเลี่ยมครับ เลี่ยมวินเทจเก่าๆเลยหลวงปู่เอี่ยม นี่ นะครับผม นี่นะครับผมวันนี้ต้องขออภัยเสียงดังนิดนึงนะครับดังแม่และลูกเลย นะครับผมนี่หลวงปู่เอี่ยมนะครับผม นี่ด้านหลังยันแบบนี้โอ้โหดูความคมครับคมชัดนะครับเดิมๆเลยครับเลี่ยมแบบงานบ้านๆวินเทจแบบนี้เลย นะครับผมเหรียญนี้ขอ 1,500 บาทครับผมสวยจริงนะครับองค์จริงสวยสวยแบบธรรมชาติคมๆเลยนะครับผมเลี่ยมวินเทจแบบนี้ด้วย 1,500 บาทครับผมเหรียญหลวงปู่เอี่ยม แล้วก็นี้เป็นสมเด็จไม่ทราบกุนะครับนี่เก่าๆเหมือนกันนะครับผม สมเด็จไม่ทราบที่องค์นี้เอา700ครับผมนี่นะครับสมเด็จเก่าไม่ทราบที่พร้อมเลี่ยมเลยพร้อมคล้อง เก่าๆเลยนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ทราบที่ไม่ทราบกุนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าสมเด็จมีเยอะมากนะครับลองดูให้ชอบครับผมแบบนี้นะครับเอา700บาทนะครับเก่าๆนะครับดูเนื้อสวยๆเลยครับผมนี่เลี่ยมเก่าๆ เอา700บาทพอครับผมต่อไปรูปภาพหลวงพ่อดิ่งนะครับเป็นภาพเก่านะครับภาพขาวดำหลวงพ่อดิ่งแล้วก็มี ปั๊มยันนี่แบบนี้นะครับหลวงพ่อดิ่งนี่นะครับเผื่อใครอยากได้รูปภาพไว้บูชา เก่าๆแบบนี้เอา300พอครับผมนี่นะครับ รูปภาพหลวงพ่อดิ่ง300นะครับ นี่รูปภาพเก่านะครับผมแต่ผมไม่มั่นใจว่าจะทันในยุคเลยหรือไม่นะครับผมหรือว่าสร้างย้อนเอา300บาทพอครับผมแบ่งปันกัน300บาทรูปภาพหลวงพ่อดิ่งนะครับต่อมาเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนประมาณปี248กว่าๆประมาณนี้นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับผมเหรียญเก่าหลวงพ่อเงินนี่เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณออกให้วัดห้วยเขนนะครับผม นี่นะครับห้วยเขนบางมูลนากนะครับผมพิจิตรนี่เองนะครับ นี่เก่าๆดีนะครับผม เหรียญหลวงพ่อเงินเหรียญนี้ขอ700บาทครับเหรียญหลวงพ่อเงิน ออกวัดห้วยเขน700นะครับผมเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ นี่นะครับ700บาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงิน700นี้ได้อีกหนึ่งเหรียญเป็นเหรียญ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนี่เหรียญเก่าๆครับผมเลี่ยมเก่าๆด้วยนะครับเป็นเนื้อทองแดง เหรียญนี้สวยนะครับดูครับดู นี่นะครับอาจจะมีแบบว่าเปิดๆหน่อยเพราะเขาเลี่ยมแบบนี้ไว้ นี่นะครับผม หลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนี่นะครับงานเก่าๆเลยนะครับ เผื่อใครอยากได้ไว้นะครับเพิ่งก็นานๆมานะทีนึงเหมือนกันนะครับไม่ค่อยจะได้มาเท่าไหร่ นี่นะครับที่ระลึกฉลองกุฏิ นี่เหรียญเก่านะครับผมเหลี่ยมเก่าๆแบบนี้เปิดหน้าเปิดหลังหลวงพ่อทองสุขผมขอ800บาทครับผมแบ่งปันกันให้บูชานะครับ800นะครับ800บาทนะครับผมอันนี้เป็นพระรอดนะครับผมไม่ทราบกุ แต่ก็ดูเก่าดีนะครับผมพระรอดไม่ทราบที่พระรอดไม่ทราบที่เก่าดีพิมพ์คมชัดดีนะครับนี่ถ้าเกิดมองทะแยงมุมเห็นไหมครับคมชัดอยู่นะครับผมนี่ พิมพ์สวยพระรอดนะครับเป็นพระรอดลำพูนแต่ไม่ทราบว่ากุหรือว่าปีนะครับผมเอา500บาทครับเผื่อท่านใดชอบนะครับแบ่งปัน กดพิมพ์ชัดๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเอา500บาท นี่ด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่นะครับ500บาทครับผม พระรอดไม่ทราบที่500นะครับต่อมาเป็นพระปิดตาจัมโบ้หลังยันแบบนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีองค์นี้ได้มาอีกหนึ่งองค์เก่าๆแล้วมวลสารแน่นๆนะครับฝังตะกรุดแบบนี้ ดูครับผมที่คัดมาก็คือได้มวลสารแบบ เส้นเกศาเส้นผมนะครับขึ้นไขอะไรเต็มเลยนะครับผมเก่าๆเลย นี่นะครับสวยๆเลยครับผมนี่มี องค์จริงมีเสน่ห์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้นี่คือองค์จริงนะครับพอส่องเข้าเนื้อปุ๊บ นี่เห็นไหมครับพอส่องเข้าเนื้อปุ๊บสวยเลยนะครับผมนี่ แบบนี้ครับแบบนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับมวลสารแน่นๆทั้งหน้าและหลัง นี่นะครับผม เอา800บาทครับผมปิดตาจัมโบ้นะครับผมนี่นะครับสวยๆเลยครับ ปิดตาจัมโบ้อันนี้เป็นขุนแผนพายคู่นะครับอันนี้ก็ไม่ทราบกุแต่ดูเก่าดีนะครับผมนี่เลี่ยมกรอบสแตนเลสเก่าๆดูพิมพ์คมชัดๆเลยดูนะครับนี่ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยนะครับผมพิมพ์ชัดๆนะครับ ขุนแผนพายคู่นะครับ นี่ให้ดูนะครับผมดูเนื้อดูอะไรนะครับเก่าๆเลี่ยมกรอบสแตนเลสเก่าๆเหมือนกันนะครับ นี่เผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับผมขุนแผนพายคู่เก่าๆ พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับเอา700บาทครับผม ขุนแผนพายคู่นะครับไม่ทราบกุจริงๆนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับขุนแผน ผงพายกุมารอะไรอย่างเงี้ยนะครับมี2เนื้อก็คือเนื้อดำกับเนื้อขาวนี่ ผมได้มา2องค์นี่นะครับผมเป็นพิมพ์ อุ้มกุมารนะครับผมนี่ทั้งคู่นะครับ ยันเนี่ยหลังยันแบบนี้กับยันแบบนี้ ซึ่งตัวยันไม่เหมือนกันนะครับผมยันหลวงพ่อเขาอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกกันยันอะไรนะครับ แต่ก็มี2ยัน2เนื้อจะไม่เหมือนกันนี่แบบนี้นะครับ เก่าๆนะครับ สวยๆเลยนะครับผม ขุนแผนนี่พระผงพายกุมารอะไรประมาณนี้นะครับผมพิมพ์อุ้มกุมารเนี่ยนะครับเนี่ยนี่นะครับอุ้มกุมาร2องค์มีเนื้อดำกับเนื้อขาวแบบนี้นะครับ เอาองค์ละ500 บาทครับผมชอบองค์ไหนก็ทักเข้ามานะครับจะก็บอกมาครับว่า เนื้อดำหรือเนื้อขาวนะครับผมองค์ละ500นะครับ ขุนแผนหลวง พ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับแล้วก็อันนี้ได้สมเด็จมาองค์หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จหลังตาปั๊มวัดใหม่อมรสนะครับอันนี้ก็เป็นกู่วัดใหม่อมรสเก่าๆเลยนะครับผม นี่ ดูคาบครับเก่าๆนี่สมเด็จเก่าๆนะครับดูคาบแน่นๆเลยนี่เห็นไหมครับ กุวัดใหม่อมรสซึ่งเขาจะเอามาปั๊มยาปั๊มตาเขาเรียกว่าปั๊มอะไรปั๊มตายางวัดอยู่ด้านหลังนะครับผมให้เป็นที่รู้กันว่าอันนี้คือกุวัดนี้นะครับ นี่นะครับผมเอา500 บาทครับผม นี่นะครับดูครับปั๊มชัดเจนนะครับผมนี่เห็นไหมครับ วัดใหม่อมรสนะครับ500 บาทครับผมสวยๆสวยสมบูรณ์ไม่แตกหักเนี่ยให้ดูทุกมุมครับ แบ่งปันกันนะครับ500 บาทพอครับเก่าๆครับคาบเลย นะครับผมและอันนี้เป็น แหวกม่านสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยเนื้อขาวนี่นะครับได้มา1องค์นะครับผม สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยเนื้อขาว นี่นะครับสมเด็จแหวกม่านดูมวลสารนะครับมีเห็นไหมครับดูเก่าๆครับผม นี่นะครับผม สวยสมบูรณ์นะครับไม่แตกหักนะครับผมนี่สมเด็จแหวกม่านเนื้อขาวหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับผม ให้ดูทุกมุมนะครับ สมเด็จแหวกม่านเอา500 บาทครับผมแบ่งปันมีองค์เดียวนะครับและอันนี้เป็น ขอ ควานช้างนะครับนี่ ขอทำมาจากกระดูกนะครับผมน่าจะเป็นพวกกระดูกกรามกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับยาวอยู่นะครับผม
ค่ะ
ยาว
ค่ะ
28 เซนนะครับเกือบไม้บรรทัดครับผมเนี่ยเต็มเฟรมโทรศัพท์เลยนะครับนี่นะครับผมทำมาจากกระดูกน่าจะเป็นพวกกระดูกกรามอะไร ช้างอะไรกระดูกใหญ่ๆนะครับผมนี่เป็นขอควานช้างนะครับผมเผื่อใครชอบนะครับนี่มีรอยจานอักขระชัดเจน นี่เห็นไหมครับนี่ ความยาว 28 เซนนะครับเกือบ1ไม้บรรทัดนะครับความยาวอยู่เก่าๆดีนะครับผมแต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเกจิอาจารย์ท่านใดจารย์นี่เห็นไหมครับนี่ มีรอยจานล้อเคาะรอบเลยนะครับนี่เห็นไหมครับให้ดูกันชัดๆนะครับเผื่อใครชอบครับผมสายเครื่องรางอยากได้ไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมยาว 28 เซนเป็นกระดูก เป็นกระดูกกรามช้างกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่นะครับมีรอยจานเก่าๆดีนะครับขอ800บาทครับผม800บาทนะครับเผื่อใครชอบก็ทักเข้ามาครับผมเอา800พอครับยาวใหญ่อยู่นะครับผมเกือบ1ไม้บรรทัดนะครับมีรอยจานชัดเจนแต่ผมไม่ทราบที่ว่าเป็นที่ใดเท่านั้นเองได้มาแบบนี้เลยนะครับ800บาทนะครับผม แล้วก็เป็นอันนี้ด้ามกระดูกเหมือนกันนะครับผมนี่ได้มาจากบ้านเดียวกันอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิม นี่นะครับเป็นมีดหลวงพ่อเดิมด้ามกระดูกแบบนี้นะครับผม มีดหลวงพ่อเดิมด้ามกระดูกมีรอยจานนะครับผมนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับผมความยาวนะครับผม จะได้เข้าใจตรงกันนะครับวัดจาก ปลายถึงปอกได้9นิ้วนะครับแต่ถ้าวัดเฉพาะใบ เดี๋ยวแป๊บนะครับ นี่ถ้าวัดเฉพาะใบได้5นิ้วนี่นะครับดูใบเก่าๆนะครับผม นี่นะครับผมดูใบเก่าๆมีดหลวงพ่อเดิมแต่จะอยู่ในยุคใดอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมก็ลองดูนะครับผม นี่นะครับเป็นด้ามกระดูกนะครับมีรอยจานที่ด้ามก็มีนะครับรอยจาน1จุดตรงนี้ มีทั้งสองฝั่งเลยนี่นะครับผมอันนี้ที่ปอกกระจานชัดเจน นี่นะครับหลวงพ่อเดิมแต่ไม่มั่นใจว่าจะอยู่ในยุคใดนะครับผมเผื่อท่านใดทราบนะครับ ผมเอาแบ่งปันเอาด้ามกระดูกเอา 1,500 บาทพอครับผม นี่นะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับสวยๆนะครับผมด้ามกระดูกรอยจานชัดเจนหลวงพ่อเดิมแน่นอนนะครับรอยจานแบบนี้แต่จะอยู่ในยุคใดนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับลองดูแต่ก็ราคาแบ่งปันครับผมเอา 1,500 บาทพอนะครับ โอเคครับผม EP นี้ก็ครบถ้วนโหเหรียญสวยๆด้านบนครับบางเหรียญก็หายากนานๆจะเจอนะครับนี่นะครับก็มีมาแบ่งปันเก่าใหม่ค้าเขากันไปนะครับผมสายพระผงเนื้อว่านเนื้อมวลสารต่างๆก็มีเครื่องรางก็มีบ้างนิดหน่อยอ๋อผมลืมนี่พระกิ่ง <laughs> อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินเดี๋ยวนะครับผมลืมเขาตั้งอยู่ก็เลยลืมจับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับเป็นหล่อโบราณนี่เดี๋ยวให้ดูครับผมสวยๆนะครับว่าแล้วเอ๊ะขาดอะไรยังไม่ได้ขายนี่นะครับผมหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหล่อโบราณนะครับสวยๆเลยครับนี่ ล่ำๆนะครับเนื้อสวยๆดูเนื้อดูคราบดูอะไรครับผมนี่ถ้ามองดีๆเห็นแดงๆนี่เป็นยาขัดนะครับเป็นงานสมัยก่อนเขาจะมีพวกยาขัดมีอะไรเนี่ยครับเห็นไหมครับยังมียาขัดแดงๆติดอยู่แล้วดูเนื้อครับผม เหลืองๆสุกๆสวยๆเลยนะครับนี่เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับผมองค์นี้เอา 1,000 บาทครับผมแบ่งปันกันไปผมก็ไม่มั่นใจว่าจะอยู่ในยุคหลวงพ่อหรือว่าอย่างไรนะครับผมก็เอาเป็นว่าราคาแบ่งปันแต่ดูความเดิมเห็นไหมครับนี่ เดิมๆสวยๆเลยนะครับดูเก่าๆเลยนะครับผม เลยเอามาแบ่งปันเอา 1,000 บาทพอครับผม นี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ 1,000 บาทนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับผมมีกล่องนี่ มีกล่องกำมะหยี่นะครับผมงานทำบุญ 93 ปีนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปี 22 นี่เห็นไหมครับมีปีพศบอกชัดเจนนะครับพร้อมกล่องเลยนี่นะครับผมพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนี่นะครับเดี๋ยวพ่อทำงานแป๊บนะลูกนะ พระกิ่งหลวงปู่โต๊ะนี่สวยๆเดิมๆครับผมดูคาบๆครับ นี่นะครับผมพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปี 22 ครับผม นี่สวยเดิมมีโค้ดชัดเจนนะครับนี่ต่อโค้ดนี่ นะครับผมนี่มีโค้ดชัดเจนนะครับสวยๆครับผม นี่นะครับภาพสั่นลูกดึงมือ <laughs> เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนนี่กิ่งดังนะครับผมนี่เขย่ากิ่งดัง เดี๋ยวคนดูว่าเอ๊ะเป็นอะไรภาพสั่นพอดีเด็กมาเกาะแขนอยู่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพอให้ลูกค้าดูก่อนชิ้นสุดท้ายองค์สุดท้ายแล้ว นี่นะครับต่อโค้ดที่ก้นนะครับผมนี่โค้ดต่อเตาบอกดิต่อโค้ดด้วยนะบอกโค้ดบอกดิต่อโค้ดด้วยนะครับเนี่ยบอกดิ
เต๋ แต่เอ๋ ไหน
นี่นะครับบอกลูกค้าไงว่าต่อโค้ดด้วยนะครับนี่ต่อโค้ดชัดเจนนะครับผมกิ่งดัง
ทำไมใส่รูปถ่ายรูปเล่ย
นี นะครับผมเดี๋ยวเบาก่อนลูกเบาก่อนเบาก่อน
ถ่ายรูป
เบาก่อนแป๊บนึงพอจะจบละนี่นะครับพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมนี่นะครับปี 22 ครับพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่ กล่องกำมะหยี่มีตาปั๊มวัดด้วยนะครับนี่
หนูรัก
วัดประดู่ชิมพี
หนูรักพ่อ
พ่อก็รักพ่อก็รัก พ่อก็รักหนูแต่เดี๋ยวพ่อทำงานก่อน แป๊บหนึ่งจะจบแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยองค์สุดท้ายแล้วอ่ะโอเคครับผมครบถ้วนนะครับผมเดี๋ยวคนดูเขาจะรำคาญ เดี๋ยวกดวางขึ้นมาเริ่มใหม่เดี๋ยวคนดูเขารำคาญเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยานะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังแต่ต้นจนจบนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องจากช่องแก้วกัลยาพระเครื่องกันไปนะครับผมชื่นชอบองค์ไหนครับทักเข้ามานะครับจะโทรจะถามหรือว่าอย่างไรก็ยินดีตอบคำถามทุกช่องทางนะครับดูให้ชอบดูให้ละเอียดท่านจะได้ตรงไปตามที่ท่านต้องการด้วยนะครับผมโอเคครับผมแล้วพบกันใหม่ใน
ไปเลย
EP ถัดไปครับสวัสดีครับ
ยาสีพ่อ
สวัสดีครับดิ สวัสดีครับ
ดีคะ